ขนมลูกโคลนไอศครีม หูหอมอ่ะ กรอบอร่อย ขนมลูกโคลนไอศครีม หอม ขนมไอศครีมกัมมี่ ว้าวหอมอ่ะ ว้าวน่ารักมากๆเลย สีเขียว หอม ว้าวอร่อย Animal Gummy มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ว้าวหอม สิงโต ยีราฟ ยีราฟ กระรอก อะไรอ่ะ ฮิปโป ขนมกัมมี่บล็อกตัวต่อมาดูกันข้างในจะเป็นยังไง มาดูข้างในกัน ว้าวสีสวยมาก ไหนลองต่อดูสิ สีเหลืองสีแดงเอาใหม่สีเหลืองสีเขียว สีฟ้า กินแล้วนะ มีกลิ่นหอม อร่อย Big Eye Gummy หอม Body Part Gummy ส่วนประกอบของร่างกายเป็นขนมกัมมี่มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้ว้าวมากินทีละชิ้นเลยนะฟัน นี่ฟัน ชิ้นต่อไปอุ้ยสมอง นิ้วมือ อร่อยลูกตา อร่อย เยลลี่ยอดมนุษย์ตัวสีเขียว ว้าว เยลลี่ยอดมนุษย์ตัวสีแดง ว้าว น่ากิน เยลลี่ยอดมนุษย์ตัวสีเหลือง ว้าว เยลลี่ยอดมนุษย์ตัวสีฟ้าและสีม่วง ว้าว สีสวยน่ากิน